Bhagavato arahato ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยา เสนาสนานิ สะปะริวารา
สา
ธุ สาธุ สาธุ
ม้วน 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 ม้วน
อย่าบัง อย่าบัง อย่าบัง
ขอให้กล้องคนเดียวก็พอ
บัง อย่าบัง
เออ ไม่บัง ถวายแล้วก็คืนใช่ไหม ถวาย เออ เดี๋ยวไปใช้งานต่อ
ที่รับทานอาหารก็ขอเชิญที่โรงครัว เพราะว่าเราต้องทำเวลา ก็จึงประกาศประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องที่
สำหรับพี่น้องที่
เดี๋ยวกลับมาอีก ไปกลับมาอีก
นะ กรุณานะ ไปที่โรง พี่น้องที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน เพื่อจะได้เลี้ยงดูพี่น้องที่มาร่วมงานนะ
ตรงเนี่ยยาใส่แล้วก็โจ๊กคนละอย่าง
พี่หนุ่มเสกขยับมาหน้าสักหน่อย คนจะได้ถ่ายรูปเลย ใครจะนั่งนะ พี่หนุ่มเสกถ่ายรูปมาได้เลย ให้รางวัลสักหน่อย
ให้ช้างดารา
โอ้ ท่านนายอำเภอนักงานหนุ่มเสกของเราตอนนี้ เดี๋ยวให้ท่าน
นี่แหละ
ของคนใหม่เด้อ ปรบมือเป็นกำลังใจให้หนุ่มเสกหน่อย ปรบมือให้หน่อยหนุ่มเสกของเรา
ยังไม่ยาว
คณะพระครูเราโอ้งามเลย
ยอดเลยอ่ะ
นี้แบบยกพันผีเลย ยกพันผี โอ้พี่หนุ่มเสกสวยงามสวยงาม โอ้ เดี๋ยว ตอนนี้ชุดปกติขาว มีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเรียนขอเวลาแป๊บนึง โยมขึ้นรอเดี๋ยวอาจารย์คิดอีกยืนรอแล้วยืนรอ
หลวงพ่อต้องโบสีหลวงพ่อ
เอา
เอเรปมาเทนะทวารเตนะกตังสัพพังอปรันทังขมัตุเมภันเต เอเรปมาเทนะทวารเต
โยมมาตะเหล็งเป็นเจ้าภาพช้างกันคนละเชือก
มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
เชือกที่ 9โยมธนา ธนา โยมธนานี่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรใหม่ เป็นเจ้าภาพผ้าไตรใหม่ 35,000 บาท เป็นเจ้าภาพช้างหนึ่งเชือก
โยม
แค่คิดเลย
รับไปแล้วเดินลงไปตั้งแถวข้างหน้า
คิดก่อนคิดมาโยมจะได้ถวาย ถ้านั่งตรงกลางช้างโยมจะได้ถวาย
ปกติขาวคนหนึ่งท่านมารับสัญญาบัตรหลวงพ่อ ใครก็ได้มา ตั้งขบวน
ตอนนี้ก็ขบวน
รับจากหลวงพ่อนะหลวงปู่นะครับ ผู้ชายมารับก่อนก็ได้ครับ ผู้ชายนะเขามารับ โยมเข้ามาเลย โยม สองท่าน
ตัวสุดท้ายตัวที่ 11 ต่อเอว
เพราะว่าพานไม่ได้เอามา
มี
อนุญาตเนี่ยจากหลวงพ่อ
เป็นงานเราเอง
ขึ้นรอขึ้นรอ ตามธรรมเนียม โอ้ เสียงรางวัล มีใครมี
มาได้เปลี่ยน
มาเทียบรอได้เลยพายเชือกที่หนึ่ง พายเชือกที่หนึ่งผูก โปรย
โอ้เอานี่ไป ตกในขี้จ้าง
เอาเงินมาทำ ท่านพระครูจะโปรยทานแล้วนะหน้ากุฏิหลวงปู่ หน้ากุฏิหลวงปู่นี่ต้องโปรยแบงค์เด้อ โปรยแบงค์เลยนะ แบงค์
โปรยแบงค์พ่อ เก็บได้
ชัยยะชัยโย อิติปิโสภควา พระครูใหม่จะโปรยทานสร้างบารมี ก่อนที่ขบวนแห่จะได้
เอามาได้แล้ว
นั่ง ขวาซ้ายเลย ทีนี้ขบวนช้างเข้าไปแล้ว โยมมาเอาตีฆ้องให้ไป ตีระฆัง ตีฆ้องให้หน่อย ขึ้นเวที เอาตีระฆัง ส่งท่านพระครูหน่อย เดี๋ยวรอช้างก่อน รอช้างแป๊บนึง ช้างไปเที่ยวแล้วก็ขบวนออกได้เลย โยมที่เหลือ เชือกสุดท้าย ปอเกวริน สองท่าน สองท่าน โยมชำนาญเด้อ เราจะมีรถเทรลเลอร์นะ มีรถกระบะนะ มีรถเครื่อง โอ้ย คันนั้นน่ะ ค่อยเชื่อ
ไปตามเด้อ คนไทยก่อน
ไปตามเด้อ คนไทยก่อน
ถ่ายดาวอะ